เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย ว่าไงวะ
เฮ้ยเพื่อน กูว่ากูมีความรักว่ะ ใครวะ ดู ดู ดูคนนี้ ดู
เฮ้ย ระวังโดนหลอกนะเพื่อน
ดูคลิปนี้ดิ
ถ่ายลงเนาะ ช่องดัง
นักเรียน
เรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี้เราจะเรียนเรื่องคำเป็นคำตายนะคะ คำเป็นคือคำที่สะกดในมาตราแม่กง แม่กล แม่กม แม่เกย แม่เกอนะคะ ส่วนคำตายคือคำที่สะกดด้วยมาตราแม่กก แม่กบ แม่กดนะคะ คำเป็นก็จะมีมาตราตัวสะกดดังนี้นะคะ จากที่นักเรียนเห็นเลยเช่นคำว่า การ งาน แล้วก็เลยนะคะ ก็เป็นคำที่สะกดในมาตราแม่เกยนะคะ เป็นคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกด ดังต่อไปนี้ นายธรรมรัตน์เธอทำอะไรน่ะ
เปล่าครับ
ไม่สนใจเรียนเลย หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู
ค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ
เฮ้ย ปาล์ม ไปเตะบอลกัน
เฮ้ยเพื่อน วันนี้กูไม่ว่างว่ะ ไม่ไปจริงๆเหรอ เออ วันนี้กูไม่ว่างว่ะเพื่อน โทษที
อ่ะ ไปเถอะ
กูบอกมึงแล้วเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อน ผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียวในโลก พวกกูอยู่ข้างมึงเสมอเพื่อน
ขอบใจนะเพื่อน
รายการ มื้อคืนบ่มาฮับน้อง
กูทำเป็นตัวละครลึกลับ แล้วกูก็จะทำหน้าตาย
อิหยังนะ
ลึกไหล ไปรษณีย์เลย
อ้าว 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 อย่าเคาะ อย่าเคาะ
ตลอ บ้านเกิ้งเสมอกับเดยิปเนาะ 2-2
บ้านเกิ้งนะ
ตลอ บ้านเกิ้งนะ
อีเกิ้งนะ
กูบอกมึงแล้วเพื่อน กูยิ้ม